สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับโปร diary ประจำเดือน พฤษภาเม ช่วงนี้โปร diary เราเดือดนิดนึงฮะว่าเราจะเอ่อหม้อ เป็นตัว ตัวแรงนิดนึง ตัวทั้งราคาแรงทั้งเลี้ยงยากนะฮะวันนี้เรา ถึงคิวของ ราชา อ๋อ ถึงคิวของมันต้องเว้นไง ราชา Nepenthes rajah ราชา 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 หลายชื่อนะ อันนี้ประมาณมันมันต้องชื่อประมาณราชา ราชา ราชา นั่นเอง อยู่ในตู้นี้แล้ว จริงๆ ตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะ เดี๋ยวขอขอให้มันตื่นเต้นนิดนึง เออ ตอนแรกเราเสียบยอด เรามีทั้งเสียบยอดแล้วก็รากแท้ เสียบยอดตอนแรกเราอยู่ข้างนอก แต่ตอนนี้อากาศประมาณสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบ องศา เริ่มไม่ค่อยดีเลยเลย ยัดเข้าตู้นิดนึงอ่ะ ไม่พูดมาก มาดูกันเลยดีกว่า แต่ตู้เราก็ไม่ใช่ว่า จะดีนะตอนนี้ <laughs> เพราะแอร์เรามีปัญหานิดนึง อัดจับ ถึงไหมนะ อ่ะ หยิบออกมาให้ดู เอา อันนี้ก่อน ตอนแรกมันอยู่ข้างนอก อันนี้คือตอนแรกที่มันอยู่ข้างนอก เห็นนะ มันมันมีอาการนิดนึง อันนี้คืออาการจากข้างนอกนะ นี่คือเขาเอามาเข้ามาข้างในประมาณอาทิตย์กว่า อันนี้คือที่เสียบยอดอยู่ข้างนอก อืม แล้วก็วางไว้ก่อน เห็นไหมกล้องกล้องไม่รู้เห็นไหม อืม นี่คือตัวที่อยู่ ข้างนอกเนาะ อ่า คือมันเกือบจะออกหม้อเห็นไหม แล้วยอดมันกุดนี่นี่ผมทำยอดหักไปหน่อยนึง แล้วดูที่ว่ามันจะฟื้นได้ขนาดไหน จะต้องค่อยๆปรับ แล้วเดี๋ยวอาจจะเอาออกไปช่วง คือถ้ามันเริ่มใหญ่อ่ะ กำลังคิดว่าจะเอาเข้ามาในตู้ประมาณช่วงช่วงหน้าร้อน แล้วพอพอช่วงแบบ เข้าเข้าช่วงแบบ กรกฎากลางปี ใกล้ๆหนาวอาจจะเอาออกข้างนอกแล้วเดี๋ยวพอเข้ามีนาเอากลับมาใหม่ ลองดูแต่ว่าอันนี้ ขนาดตู้เราไม่ค่อย work เลยนะ ช่วงนี้ตู้เราอุณหภูมิมันไม่ค่อยลงเลย อันนี้ตรงนี้น่าจะเห็น กลายเป็นว่าไอ้ตัวรากแท้งามด้วย ใบเริ่มแบบคือมาเรื่อยๆเลยนะหม้อออกทุกใบนะ อันนี้อันนี้เป็นหม้อมันแห้งไปแล้วผมตัดไปนี่หม้อออกตลอดเลยนี่หม้อหม้อมาอีกแล้วนี่ตัวรากแท้เลย จริงๆไอ้ตัวนี้คือยอดของไอ้ตัวนี้แหละตัดมา วันนี้มันหน่อมัน เนี่ยออกทุกอันสีเสืออะไรออกอยู่แล้วเพราะไฟมันได้แต่ว่าอากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกเปิดแอร์มันยี่สิบหกมันลงต่ำไม่ได้เพราะแอร์ปรับไม่ได้ มันลงต่ำแอร์มันปรับไม่ได้ก็แต่แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันออกหม้อแล้วว่าไม่น่าเชื่อว่าเห็นการเจริญเติบโตของมัน จริงๆต้องบอกก่อนนะว่าประสบการณ์การเลี้ยง มหาราชาของผมเนี่ย ไปดูภาพเก่าแล้วกัน <laughs> สิบกว่าปีก่อนตอนสิบสอง สิบสามปีที่แล้ว นู้นสมัย มิชชันนารีสมัยมิชชันนารีโปวิน เผยแพร่การเสียบยอดไปใหม่ดูความอเนจอนาถในการเสียบยอดตอนนั้นเนี่ยตอนเสียบไม่เป็น <laughs> มัน นั่นแหละแล้วก็อันนั้นมีเคยลองมาเสียบยอดแบบง่อยๆก็ ก็นะ ตาม อ่า ตามภาษา แล้วก็ไม่รอดแล้วก็อ่า อ่า เอามาลองแบบ outdoor แบบรากแท้นะก็เนี่ยตามรูป หกเดือน คืออยู่ข้างนอกได้หกเดือนเจ็ดเดือน ซึ่งได้ไม่สุดประมาณเจ็ดเดือนเพราะว่า มันอยู่ได้ช่วง ช่วงฝนกลางปีใช่ไหมเอามากลางปีแล้วก็ผ่านหนาวแต่พอมามาร้อนนั่นแหละคือจะมีปัญหาเรื่องร้อนถามว่าราชาเลี้ยง outdoor ได้ไหมตตอบได้เลยว่า นึกก่อน <laughs> จริงๆไม่แนะนำดีกว่ามันมันอ่า มันจะมีของอ่าเดี๋ยวถ้านี่รูปเก่าเดี๋ยวหารูปก่อนนะมีมีที่มีที่มีขึ้นให้เลยถ้าไม่มีก็พูดพูดให้ฟัง อ่าอ๋อมีสิมีหนักขึ้นให้เลยอืม ของเกสสวนสายหมอกฟาร์มแอนด์โฮมสเตย์ของเขาเนี่ยเขาอยู่แปดร้อยเมตร แล้วเขาเอาราชามาลองเลี้ยง outdoor รากแท้ธรรมดาเลยแต่ว่าโตช้ามากก็ยังไม่ค่อยผ่านหน้าร้อนเท่าไหร่ พอมันต้องขึ้นเขาสูงอีกว่าราชานี่อย่าต่ำกว่าพัน ก็คือประมาณประมาณพันพันสอง พันหนึ่งอะได้อยู่พอได้แต่แปดต่ำกว่าพันลงไปผมว่ามันเวลาช่วงหน้าร้อนมันร้อนไงมันก็ ไปต่อไม่ค่อยไหว อืม คือราชาจากจากที่ที่ลองในตู้ด้วย แล้วก็ที่เลี้ยงมา อย่าเกินสามสิบสอง สามสองนี่เต็มที่แล้วสามสิบไปได้อยู่ สามสองว่าเต็มที่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าให้งามให้อะไรเลยอ่ะ ก็อย่างที่ว่าไฮแลนด์เคยพูดแล้วเรื่องตอนอับเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนที่แล้วเดือนเมษาใช่ไหม April อลิสใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอลิส อ่ะที่บอกว่าความต่างอุณหภูมิอ่ะจริงๆทั้ง lowland และ highland มันต้องแบบว่า ห่างกันสิบองศาให้มันมีความห่างนึง สมมติ lowland ตอนนี้มันหน้าร้อนเราสี่สิบใช่ไหมกลางคืนสามสิบองศาใช่ไหมแต่ข้างบนเขาอ่ะบนเขาสมมุติว่า หน้าหน้าร้อนอ่าไม่ช่วงช่วงกลางวันสามสิบองศาใช่ไหมกลางคืนก็ลงไปยี่สิบองศาอย่างนี้ประมาณนี้ อันนี้ผมคงไม่ได้เดินออกไปข้างนอก เพราะว่า ก็กลัวว่ามัน <laughs> กลัวมันจะมีปัญหาหน่อยว่าเหมือนช่วงนี้มันร้อนน่ะ เราก็เลยพูดกันในนี้แล้วกันอาจจะแบบว่าเห็นภาพเดิมของเราอยู่ในนี้นะตู้เราก็รีวิวไปแล้วอะไรก็รีวิวไปแล้ว นะ ราชาเรามีสองต้นมาเปรียบเทียบให้ดูแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนึกคอนเทนต์อะไรได้เนี่ยหรือมันมีการพัฒนาอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ใน เพจเพจ Cap Knowledge บางที ถ้ามีอะไรใหม่อะไรมาอาจจะทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นเลย ก็ได้นะจ๊ะแต่เรื่องเราไหนๆก็ดูราชาไปแล้วเราให้ดูอันนี้อันหนึ่ง เรายังมีไม้เมล็ด มันมันจะเห็นบ่วะ เนี่ยตรงนิ้วนะ ต้องต้องต้องส่องอย่างงี้กล้องต้อง top view หน่อยนี่อันนี้เราเพาะขึ้นด้วยไม่น่าเชื่อว่ามันจะขึ้นนะเนี่ยอลิส นี่อลิสนะเนี่ย ขึ้นต้นเดียวอ่ะ <laughs> เอ้ยต้นเดียว อีกอันนึงเป็นจำแบนถ้าเราถ้าเรารอดอะไรรอดเราก็จะเอ่อเอามา ทำคอนเทนต์ต่อๆกันไปนี่เรายังไม่รอดเลยเนี่ยราชานี่ผมว่าได้ นะเพราะว่าเลี้ยงอากาศประมาณสามสิบส่วนไอ้นี่ โรวิไอเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันง่อยๆเลยอะ เล็กมากเลยไม่รู้จะรอดป่ะเนี่ย เออกับ กับโรวิไอกล้องโฟกัสยัง เออ โฟกัสแล้วนะโอเค เล็กกระจ้อยร่อยนะโรวิไอเพราะงั้นไอ้ไอ้ที่เรายังไม่ทำเนี่ยคือเรายัง คือมันยังมันยังไม่สวยหรือมันยังไม่พร้อมก็เลยยังอาจจะยังไม่ทำอาจจะแบบเป็น inter lowland มากกว่าแล้วตู้ highland เราก็ยังไม่ค่อยพร้อม มากเท่าไหร่ นะเพราะงั้นเลยเลยเลยเอ่อ อาจจะทำแบบบางตัวอาจจะเป็นเป็นเน้น lowland หรืออินเตอร์หรือตัว หายากก่อน ในราชาเนี่ย เออ มันยังมีลูกผสมที่ที่เอามาเลี้ยงก็ถือว่าไปได้ แต่ว่าลูกผสม ไม่เลี้ยงตู้เหรอก็ก็พอได้อยู่ ก็เลี้ยงกันได้มันโตช้าแต่ถ้าเสียบยอดก็จะเร็วหน่อย นะสำหรับคนที่เลี้ยงราชานี่ก็มีอยู่หลายคนที่ที่แอบเลี้ยงอยู่นะที่ที่เลี้ยงกันอยู่แล้วไม่ได้แอบเลี้ยงด้วยมีของของ เอ็ม ซี Nepenthes เขาก็เลี้ยงอยู่แล้วแน่นอนอ่า Hyper Exotic Plant นี่เขาก็เลี้ยงมีอยู่ฮะแต่ไม่ได้อวดนะแล้วก็มีอ่าของ เจ พี Plant เขาก็เลี้ยง อ่า อ่าต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าหารูปเจอเดี๋ยวให้ดู ตามนี้ นะแล้วก็ ของท่านอื่นอาจจะมีบ้างนะแต่ไม่รู้แหละประมาณนี้รู้อยู่สามคนที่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  หลักๆแล้วก็รู้สึกจะเป็นของ เจ พี Plant ที่เลี้ยงได้ถึง เนี่ยนะแต่ถ้าตามรูปก็ประมาณ ฝ่ามือ ใหญ่อยู่ ได้อยู่นะแต่อันนั้นเขาเป็นโรงเรือน อี แวป อืม อี แวป เขาก็เย็นอยู่นะ เขาเขาก็เย็นอยู่กลางคืนเขาน่าจะ drop ลงมาเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นมันก็ได้อยู่แต่ผมก็ต้องดูของเราเนี่ย ของ Cap Knowledge เราก็ต้องดูนะว่าตู้ คือตอนนี้เข้าไปมันก็ยังมีความเย็นนิดนึงนะมัน แล้วแต่อากาศด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่ามันจะไปได้ถึงไหนเพราะว่าตัวตัวเนี้ย รากแท้กลับโอเคกว่า <laughs> ไอตัวที่เสียบจริงๆเสียบมันมีการพัฒนาของการโตแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าร้อนไง เดี๋ยวต้องรอดูประมาณกรกฎาไปแล้ว อันเนี้ย ยอดน่าห่วงไหมมันยังเขียวอยู่อ่ะไม่ยังไม่เท่าไหร่นะผมก็ยังไม่เท่าไหร่ ถ้ามันไม่รอดก็รอมันมีหน่อมีอะไรมาตรงนี้ใหม่ก็อีกนานอ่ะก็ไม่รู้ว่าถ้ามันมีก็ ก็เอามาเสียบใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็ลองมาในตู้ อ่ะที่เมื่อกี้พูดค้างไว้เรื่องของลูกผสมราชาใช่ไหม มันมีอ่ะราชาวิทย์ใช่ไหมราชาไมล่าอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าที่เราได้เห็นหรือที่มีเลี้ยงกันใน collector ในไทยก็พวกของ บี อี ก็จะมีเยอะ ตัวลูกผสมจริงๆเลี้ยงได้แทบทุกตัวนะแต่ว่าราคาคือเลี้ยงได้คือหมายถึงเราสามารถเลี้ยงเป็น outdoor พอเลี้ยงได้ แต่ว่าถ้ามีตู้มันก็จะโตเร็วกว่าแต่ outdoor คือต้องไปเน้นเน้นเน้นชื้นให้มากๆไม่ใช่แฉะนะเน้นชื้นคือสภาพโดยรอบเนี่ย ชื้นให้มากๆถ้าเกิดว่าเอ่อ ไปแฉะราชามันก็ไม่ได้ชอบแฉะมันชอบชื้นสภาพโดยรอบชื้น ถ้าชื้นมันก็ไปได้ outdoor นะแต่ถ้าเกิดชื้นแล้วก็แสงอย่างเงี้ยประมาณแปดสิบเงี้ย มันก็พอๆกับเหมือนเลี้ยงในในประมาณ อี แวป เนี่ยแหละถ้าถ้าสามารถทำความชื้นได้อย่าต่ำกว่าเจ็ดสิบ เอาไปเจ็ดสิบถึงร้อยเลยอะแต่ว่าแสงเนี่ยต้องเยอะด้วยนะ เพราะงั้น outdoor อาจจะคุมยากหน่อยถ้าเกิดเลี้ยงใน อี แวป ในตู้อะไรเงี้ย ก็จะคุมชื้นคุมอะไรได้ได้ง่ายหน่อย อืม ถ้าอยากเลี้ยงราชาถ้าอยากลอง แนะนำลูกผสมก่อน ตอนนี้นึกไม่ออกแล้วแต่ขึ้นภาพให้ว่าถ้ามันมีตัวไหนบ้างที่พอจะแนะนำได้ นะ แต่ถ้าอยากเลี้ยงตัวแท้ เอ่อตัวแท้ตอนนี้ไม่มีใครมีเหรอดนคานิวเรียสเนี่ยของน้องนัทลองไปถามเขาดูอ่าอโยธยา Nepenthes นะของพี่บอยอ่ะลองไปถามเขาดูเจ้าพ่อไม้พันแท้ นะอ่ะลองถามหมอแชมป์ดูว่ามีไหมอ่ะ เอ็ม ซี Nepenthes แล้วก็อ่ะให้ Hyper Exotic Plant อีกคนหนึ่งอ่ะของเสียเบนซ์เขาลองไปถามดูว่าเขามีปล่อยมีอะไรไหมถ้าอยากลองเลี้ยงราชา ซึ่งราชาเนี่ย ราคาไม่ได้แพงมากสำหรับตัว highland เนี่ยสำหรับ สำหรับในกลุ่ม highland นะ อ่าร้อยปลายๆจนถึงพันกลางๆ ไม่ไม่แพงมากแต่ต้นต้นก็จะประมาณ น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ เนาะน่าจะประมาณนี้หรือว่าเออ แต่อาจจะประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เออ ก็ต้องไปถามถามเขาดูแล้วกัน ไม่ไม่แพงมากถ้าใครอยากลองเลี้ยงนะ ยังไม่ต้องห่วงว่าโอ้ถ้าใหญ่ ถ้ามันใหญ่แล้วมันไปไว้ไหนคือเลี้ยงให้รอดก่อน <laughs> เลี้ยงให้รอดก่อน แล้วถ้ามันใหญ่แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเลี้ยงให้รอดก่อน <laughs> ถ้าใหญ่แล้วค่อยว่าอีกทีเพราะว่า มันก็ไม่ได้โตเร็วอะไรขนาดนั้นนะเอา ถ้าเทียบก็ประมาณทางคาต้าแล้วกันถ้าสมมติเลี้ยงอยู่ใน เฮ้ยแต่อันนี้ผมว่าของผมนี่ประมาณ ใบเดือนหนึ่งประมาณใบครึ่งนะ สามอาทิตย์ได้ใบหนึ่งอ่ะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยเพราะว่า แต่ตอนนั้นเลี้ยงเอ่อ outdoor ไอ้รูปเก่าที่ให้ดูก่อนหน้านี้ เลี้ยงทุกวิถีทางเลยนะ ก็ใบเดือนละใบแล้วก็ชะงักแล้วพอพอเริ่มร้อนมันชะงักชะงัก ก็ ไม่แนะนำ นะ สำหรับราชาเนี่ย เรามาพูดถึงจุดส่วนสุดท้ายว่า แนะนำมือใหม่หรือไม่ <laughs> แนะนำมือกลางๆแล้วกัน <laughs> เอาแบบคนที่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงมาสักประมาณหกเดือนปีหนึ่ง เอาปีหนึ่ง ให้แบบว่าเลี้ยงครบสักปีหนึ่งเราก็แนะนำนะแต่ถ้ามือใหม่ก็ยังไม่แนะนำ ความยาก ความยากสำหรับ Nepenthes rajah เราให้ สาม ยากสุดห้าเราให้สาม ไม่ยากมากเกินไปแต่มันโตช้า อืมนะ ไม่ยากมากก็ ก็ collector คือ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 เล่นเล่นมาจนเป็นระดับ collector แล้วเนี่ยก็ลองลองดูเรียกว่า collector มือใหม่เนี่ยลองดูได้ มันก็ไม่ได้อ่าแพงมากนะอย่าง อ่าถ้าเป็นถ้าตัวแพงๆเนี่ยอ่าอลิส Aristolochioides เนี่ยไอไอ อี พี ที่แล้วอะแพงอยู่ แต่ว่าตัวตัวเล็กๆก็ไม่ได้แพงมากนะคือแล้วแต่จังหวะมาอะไรเงี้ย เอออย่าง ตัวอื่นถ้าถ้าไซส์มันไม่ได้ใหญ่อย่างเงี้ยอะโลวีไอโลวีไอถ้าไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก ไซส์เล็กก็ประมาณส่วนใหญ่อยู่ประมาณพันกลางๆพันต้นๆพันกลางๆเอสวาเซน่าตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากแล้วถ้าจะมาแพงหน่อยก็วิโรซ่าอาจจะแพงนิดนึง เออประมาณพวกนี้ไอ้พวกนั้นเรารอไปก่อนนะจ๊ะรอผมพร้อมด้วย อ่ารอตู้มัน เอ่อแอร์ หลักๆคือแอร์ พร้อมก็อาจจะเอามาปึ๊กปักปึ๊กปักแล้วเราก็มาทำ Pro diary ต่อ นะ เพราะฉะนั้นราชานะให้สาม นะห้าง่ายสุด ถ้าหนึ่งยากสุดนะถ้าใครดู Pro diary ก็รู้แล้วไม่ทวนแล้วนะเออก็เอารู้กันสามนี่คือกลางๆก็ไปคิดเอาเอง ไปคิดเอาเองเพราะว่าแนะนำแล้วว่าสวนไหนมีอะไรมีแล้วก็มันชอบแบบไหนเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเพราะฉะนั้นก็นะใครอยากลองก็มีอุปกรณ์อะไรพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้วก็ลองได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีอุปกรณ์อะไรบอกว่าอยากลองเสียบยอดดู ถามว่ามันได้ไหม ก็อยู่ขึ้นอยู่กับสวนของเราเอง เราเซตสวนอะไรได้ไหมนะแค่นั้น มันมีแค่นั้นเลยสำหรับ Nepenthes rajah แล้วก็สุดท้ายนะตอนนี้เราฝากนิดนึงนะตอนนี้เราเปิดสวนแล้ว Cap Knowledge นะ ที่ใครจะมาสวนเนี่ยเราเปิดทุกวันนะมาก็แต่ก็ อ่า inbox หรือกิ้งอะไรบอกบอกหน่อยในอ่า inbox มาที่เพจก็ได้มาว่าเอ้าผมจะเข้าสวนนะไปอ่าวันหนึ่ง บอกช่วงหน้าสักวันหนึ่งวันสองวันเงี้ยนะเผื่อบางบางทีมันไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยนะ ก็ไป search ดูได้ว่าเราแปะลงใน Google Map แหละนะแล้วก็ที่สวนเราก็จะทำเป็นอ่ามีที่นั่งจิบกาแฟดูเต่า อืมก็เหมือนเหมือนคาเฟ่เล็กๆนั่นในในบ้านในสวนเราเนี่ยแหละนะใครสนใจใครจะมาอุดหนุนต้นไม้อะไรตอนนี้เราไม่มีหน้าร้านแล้วนะเราเปิดแค่สวนอย่างเดียวเรามาที่บ้านได้เลยนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะใครที่เพิ่งเข้ามาดูกด subscribe ติดตามด้วย นะ